เงาของต้นไม้ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายชราใจดีชื่อ ลุงเมฆ อาศัยอยู่คนเดียวในกระท่อมไม้เก่าๆริม ป่าลุงเมฆเป็นคนเงียบขรึมแต่ทุกเช้าเขาจะออกไปกวาดลานวัด และรดน้ำต้นไม้โดยไม่เคยขาด วันหนึ่ง เด็กหนุ่มชื่อ ต้น ซึ่งเพิ่งกลับจากเมืองใหญ่เดินผ่านวัดแล้วเห็นลุงเมฆกำลังกวาดใบไม้ใต้ต้นโพ เขาหัวเราะเบาๆแล้วถามว่า ลุงทำไปทำไมทุกวัน กวาดยังไงใบไม้ก็ร่วงอยู่ดี รดน้ำยังไง ต้นไม้ก็โตช้าจะเสียเวลาไปเพื่ออะไร ลุงเมฆเงยหน้าขึ้นยิ้มบางๆแล้วกล่าวว่า เจ้าดูเงาของต้นไม้ไหม ตอนเช้ามันทอดยาว แต่พอตกบ่ายมันก็หดสั้น แม้ต้นไม้จะอยู่ที่เดิม แต่เงามันเปลี่ยนไปตามเวลาชีวิตก็เช่นกัน สิ่งที่เราทำวันนี้ แม้จะดูไร้ความหมาย แต่มันกำลังเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอยู่เสมอ ใบไม้ที่ร่วง อาจกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้เติบโต น้ำที่เรารดอาจไม่เห็นผลทันที แต่ลึกลงไปในดินรากของมันกำลังรับรู้ ต้นนิ่งไปครู่หนึ่ง เขามองต้นโพสูงใหญ่ตรงหน้า แล้วเริ่มเข้าใจว่าสิ่งเล็กๆที่คนเราทำด้วยใจสงบ แม้ไม่เห็นผลทันตา แต่อาจเป็นรากฐานของความสงบในอนาคต วันต่อมาเขากลับมาช่วยลุงเมฆกวาดใบไม้ใต้ต้นโพ เงาของต้นไม้ยังเคลื่อนตามดวงอาทิตย์ แต่หัวใจของเขาเริ่มหยุดวิ่งตามเงา ข้อคิดจากเรื่องนี้ บางสิ่งในชีวิตอาจดูไร้ความหมายในสายตาคนอื่น แต่หากทำด้วยใจที่ตั้งมั่นและสงบ ย่อมเกิดผลในวันใดวันหนึ่ง เหมือนเงาของต้นไม้ที่เปลี่ยนไปตามเวลา แต่ต้นไม้ยังคงยืนหยัดณที่เดิม